วันนี้เนี่ยธัญบอกเลยว่าธัญจะมาให้เคล็ดลับวิธีการเรียนนวดหน้าอย่างไรให้สำเร็จได้ภายในวันเดียว ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการนวดหน้ามาก่อน ไม่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องการนวดหน้ามาก่อน แต่พอมาเรียน มาเรียน มาเรียนปุ๊บ ทำเป็นตั้งแต่ ครึ่งวันแรก อันนี้คือคือแบบว่า key success เนาะ ที่เขาพูดบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คือคนที่คิดต่างกว่าคนอื่น
ใช่เพราะไม่ได้คิดอย่างนั้น
และคนที่ทำมากกว่าคนอื่น แต่คนที่ทำมากกว่าคนอื่นเนี่ย คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้ทำมากกว่าคนอื่นมากนะ เขาแค่ทำมากกว่าคนอื่นนิดเดียว แล้ววันนี้เนี่ยพี่ Enjoy ก็จะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าธัญก็ไม่เคยเจอ ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับธัญเพียงแค่ ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
แต่สามารถได้หลักสูตรที่เรียนสามวันจบหมดเรียบร้อยเลย นะคะ
และได้มากกว่าด้วย คุณให้อีกให้เพิ่ม <laughs> ได้มากกว่าที่ขอ
เออ เราได้มากกว่าด้วย คือได้มากกว่า คือ ใช่ คือถ้าอย่างเงี้ยนะ บอกเลยว่าครูผู้สอนอะชอบ เดี๋ยวถามพี่จอยว่าเพราะพี่จอยเนี่ยคือมาเรียนทำไม มาเรียนแค่ครึ่งวันพี่จอยถึงทำได้เลย พี่จอยเล่าให้เพื่อนฟังก่อน
คืออย่างนี้ พี่น่ะคิดต่าง
อืม
พูดง่ายวันแรกเลยที่แอดมินส่งให้พี่เข้ากลุ่มปิด แอดมินเขาตกใจ พอพี่เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปถามคำถามเขาเขาบอกพี่
ค่ะ
พี่เรียนเสร็จแล้ว พี่เรียนเสร็จแล้ว เขาก็ตกใจ
อืม
พี่เรียนเสร็จแล้วเหรอ พี่เรียนเสร็จแล้ว คือพอพี่เรียนเสร็จปั๊บ
อืม
พี่ก็มีคำถามแล้วก็เลยถามน้องเขา เสร็จปุ๊บพอวันรุ่งขึ้น
อืม
พี่ก็เรียนเข้าไปเรียนอีก คือพี่จดจดเป็นขั้นตอนเลยตั้งแต่เริ่มเอ่อการล้างหน้าการการทำฟอง พี่จดเป็นขั้นคือแต่ในความรู้สึกคือของพี่นะคะ ก็คือต้องพี่ต้องเอาความรู้สึกว่าพี่จำในลักษณะของพี่
ค่ะ คือ
อ่า
ตามความเข้าใจของตัวเอง
ใช่ใช่อ่าไม่ได้ไม่ได้นั่นเลย คือพี่จดเป็นขั้นตอนของพี่แล้วพี่ก็จะหลับตาแล้วพี่ก็จะนึกภาพ
อืม
ภาพว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แบบนี้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นแต่พอมาถึงเรียนน่ะ จริง ๆ อ่ะ
ค่ะ
พี่มาเอาเทคนิค
อืม
เพราะเวลาเราทำอ่ะ มือเราอ่ะ อาจจะเราดูตามในในในกลุ่มปิด อาจจะทำมือไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่สละสลวยแต่พอมาปุ๊บอ่ะครูนี้ก็จะสามารถพี่ต้องหักมืออย่างนี้นะ
อืม
มันจะดูแล้วสวยงามมันจะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเรามาเอาเทคนิค
อืม
ถูกไหมคะเพราะตัวพี่พี่คิดว่าเราจะต้องเหมือนว่าเรียนให้รู้เรื่องแล้วก่อนที่มันจะมาเรียนอีก พอพรุ่งนี้เรียนวันนี้พี่ก็เข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพี่จะจดรายละเอียดของพี่ไว้ทั้งหมดเลยว่าเป็นอย่างนี้แบบนี้แบบนี้แล้วต้องเป็นอย่างนี้ พอมาปุ๊บ พี่จะเป็นคนถามครูไม่ใช่ครูถามพี่ พี่ก็จะถามว่าครูแล้วถ้าแบบเนี้ยทำยังไง
อืม
แล้วถ้าแบบเนี้ยเป็นแบบไหนแล้วไปนี่คือคำถามแล้วเราก็จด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 เอาไว้ อันนี้คือของพี่
อืม
และคราวนี้ที่เหลือคือนี่แหละครูเขาก็จะ แทบจะถ่ายทอดให้เลยทั้งหมดเลยด้วยซ้ำก็คือว่า
อืม
มันคือเราได้ได้มากอะอ่ะว่างั้นเถอะบางครั้งคือมากกว่าคอร์สด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครูก็จะให้เพราะว่าเพราะว่าพี่จำได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เพราะว่า
พี่จำได้หมดเลย
คือเวลาที่เรามาเรียนอะเนาะ
ค่ะ
คือครูจะให้ทุกคนแหละ
ใช่
คือครูผู้สอนที่เนี่ยจะให้ทุกคน แต่การให้อ่ะ มันต้องดูก่อนว่าผู้รับอ่ะเขารับได้แค่ไหน สรุปแล้วเนี่ย คีย์ของพี่จอยเลย ก็คือทำการบ้าน
ใช่
ค่ะบอกเลยเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะ ลูกศิษย์ที่มาสมัครอ่ะ พอให้ Facebook กลุ่มลับไป เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่เข้า
ไม่เข้า เดี๋ยวก็มาเรียนที่โรงเรียนแล้ว ค่อยมาเรียน แล้วก็ค่อยกลับไปทบทวน พี่จอยไม่ได้คิดแบบนี้นะเพื่อนๆ พี่จอยคิดว่าเรียนเลย แล้วพี่จอยบอกว่าไม่ได้ดูแค่ครั้งเดียว
มาเอาเทคนิค ใช่
ดูแบบ
สิบสิบครั้งเลยเข้าไปดู
เขาถึงบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่าง ให้เราทำเหมือนเด็ก เพราะถ้าเราทำเหมือนเด็กเนี่ย เราจะมีความสนุกสนาน เราจะมีความแบบ อุ๊ย อยากรู้อยากเห็นน่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร อันนี้ทำไง พี่จอยมาเรียนก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
ใช่
ไม่ต้องรอให้คุณครูพูด แต่พี่จอยถามเลยว่า
<laughs> ใช่
อันนี้ยังไง อันนี้ยังไง อันนี้คืออะไร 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 คือครูไม่ต้องพูด ถามเอง นี่คือการทำการบ้านมาก่อน
พี่พี่เป็นคนที่ว่าค่อยๆไปแต่คือเราไม่เคยหยุดนะค่อยๆไปค่อยๆทำทำได้ตรงไหนก็ทำ
อืม
YouTube ก็ทำอะไรก็ทำทำไปก่อน
ทำไปก่อน
แต่เราทำแบบมีความสุขวันไหนเรามีความสุขเราก็ลงอ่ะลง
อือหือ
TikTok เสร็จแล้วก็มาลงลงลงในใน Shorts อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นใครอยากได้เคล็ดลับที่นี่เยอะๆนะคะ คุณต้องทำการบ้านมาก่อนเยอะ
การนวดหน้ามันเหมือนวิชาที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต
ๆ อืม
แต่พี่ก็บอกว่าเออไม่ให้เปิดร้านอ่ะพี่ก็ทำในออนไลน์ก็ได้
อืม
ออนไลน์ทำที่ไหนก็ได้
อ่า
แล้วมันเป็นวิชาติดตัวคุณเพื่อนอย่าลืมนะถ้าคุณนวดหน้าได้นะหนึ่งอนาคตคุณขายกัวซาก็ได้คุณขายน้ำมันก็ได้คุณขายคอลลาเจนก็ได้คุณขายอะไรคุณขายตัวคุณก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวคุณขายได้หมดเลย
อืม
อายุอ่ะเป็นเพียงตัวเลขไม่อย่าไปคิดถึงค่ะแต่คิดว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องการจะไปทางไหนโฟกัสไปเลยแล้วเดินแต่ในลู่ของเราไม่ต้องไปมองลู่คนอื่นลู่ของเรานี่แหละหาไอดอลมาคนหนึ่งหาไอดอลมาก่อนที่คนสำเร็จแล้วเราเดินตามเขาแค่นั้นเองในเมื่อเขาสำเร็จได้เดี๋ยวเราก็สำเร็จตามเขาได้แค่นั้นพอ
ค่ะ อืม อืมแล้วต้องมีอะไรอีกนะเมื่อกี้
แล้วความสุข
อ่า
ความสุขอย่างเดียวถ้าความสุขเดินเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เธอไม่มีความสุขถอยออกมาก่อน
อืม
ถอยมาก่อนมาตั้งตัวมามามาคิดใหม่ก่อนแล้วก็ตั้งสติดีๆแล้วก็ทบทวนดีๆทำรู้แล้วค่อยเดินต่อ
อืม
แค่นี้เอง
เพราะฉะนั้นนะคะ บอกเลยว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคของความสำเร็จ ความคิดมากกว่าที่เป็นอุปสรรคตัวฉุดรั้ง
ใช่
อย่ากลัว
ความกลัวด้วยความ
ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ จริงๆแล้วนะโลกในสมัยนี้มันมีอะไรให้ทำเล่นอีกเยอะเนาะ สนุกกับมันดีกว่านะคะ
ผู้หญิงกับความสวยของคู่กันค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถผลิตเงินได้ด้วยมือของเราเอง กับพี่จอยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ